สวัสดีครับกลับมาพบกับ Goalgle กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็เพิ่งเตะจบกันไป และคู่ชิงในปีนี้เนี่ยก็เป็นปารีสกับบาเยิร์นสองทีมที่จะเข้าไปวัดกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งยุโรปในปีนี้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือมีผู้จัดการทีมที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พาทีมเข้าทะลุถึงรอบตัดเชือกได้สำเร็จด้วยวัยเพียง 33 ปีนั่นก็คือกุนซือชาวเยอรมนีอย่างยูเลียน เนเกลมันโค้ชของทีมอาร์เบไลป์ซิกวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูถึงความสุดยอดของเขากันว่าทำไมเขาถึงเป็นยอดกุนซือที่อายุน้อยที่สุด เริ่มต้นกันที่ผลงาน UCL ในปีนี้ครับเขามีสถิติคุมทีม 10 นัด ชนะทั้งหมด 6 นัด เสมอ 2 และแพ้ไปเพียง 2 เกม ซึ่งทั้ง 2 เกมที่แพ้เนี่ยก็เป็นการแพ้กับทีมจากฝรั่งเศสนะครับ โดยเกมแรกเนี่ยแพ้ไปในรอบแบ่งกลุ่มให้กับโอลิมปิกลียงครับ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็ปราชัยในรอบรองชนะเลิศให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่าเนเกลมันเนี่ยแพ้ทางฝรั่งเศสกันนะเนี่ย แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสักเท่าไหร่ครับ พอแม้จะตกรอบรองไปเนี่ยแต่เนเกลมันก็ฝากผลงานสุดยอดเยี่ยมเอาไว้ บันทึกลงประวัติศาสตร์ด้านการคุมทีม โดยเขาเป็นกุนซือหนุ่มที่พาลูกทีมทะลุถึงรอบตัดเชือกฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โดยวัยเพียง 33 ปีกับอีก 23 วัน โดยนับตั้งแต่วันที่เขาพาทีมเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 2-1 ทะลุเข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้าย แต่กว่าจะมีวันนี้เนี่ยเนเกลมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมากมายพอสมควรครับ โดยเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเนเกลมันเนี่ยต้องจบลงด้วยอายุเพียงแค่ 21 ปี จากอาการบาดเจ็บที่รุนแรงบริเวณหัวเข่าจนทำให้เขาต้องหันหลังให้กับอาชีพนักฟุตบอล แต่เส้นทางในวงการลูกหนังของเขาเนี่ยไม่ได้จบลงไปด้วย เนเกลมันเนี่ยตัดสินใจศึกษางานทางด้านโค้ชนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มต้นพิสูจน์ตัวเองในงานแรกที่ไม่ใช่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โดยการรับงานสเกลให้กับเยาวชนเอาส์บวกในปี 2008 ก่อนจะเข้ามารับงานผู้ช่วยโค้ชให้กับอดีตต้นสังกัดเก่าในการค้าแข้งอย่าง 1860 มิวนิกโดยรับบทเป็นมือขวาของทั้งอเล็กซานเดอร์ชมิดครับและอีวิก้าเออร์เชกในปี 2008 ก่อนที่จะขยับขึ้นมายังสโมสรที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือฮอฟเฟนไฮม์เจ้าตัวเนี่ยยังคงรับบทมือขวาเช่นเดิมครับ ครั้งนี้เป็นงานผู้ช่วยในระดับทีม U17 โดยเขาเป็นมือขวาให้กับซาวาเซมบอสผู้ช่วยของห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นในปัจจุบัน ก่อนจะเข้าตาทีมงานฮอฟเฟนไฮม์ครับถูกดันขึ้นมาเป็นโค้ชเต็มตัวครั้งแรกกับทีม U17 โดยเขาคุมทีม U17 ได้เพียงปีเศษๆเท่านั้น การงานของเขาก็ก้าวหน้าอีกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยยูเลียนถูกดันขึ้นมารับงานผู้ช่วยกับมาโก้เคิร์สแล้วก็มาคัสกิดดอลโค้ชของทีมฮอฟเฟนไฮม์ชุดใหญ่ครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาทำงานในตำแหน่งนี้ไปได้แค่ 6 เดือน ก็ถูกโยกให้ไปจับงานโค้ชใหญ่เต็มตัวอีกครั้งกับทีมฮอฟเฟนไฮม์ U19 แหมโยกกันเป็นเกมสล็อตกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นโชคชะตาที่เข้าข้างเขาครับ เพราะมันคือการพิสูจน์ฝีมือแบบจริงๆจังๆครั้งแรก และเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ทีมงานของฮอฟเฟนไฮม์ต้องผิดหวัง โดยทั้ง 3 ปีในการทำงานของเขาในการคุมทีม U19 เนี่ยเขาพาทีมคว้า trophy ได้ 1 ครั้ง นั่นก็คือการคว้าแชมป์บุนเดสลีกา U19 ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 หลังจากนั้นเนี่ยในครึ่งทางของฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ครับฮอฟเฟนไฮม์ตัดสินใจแยกทางกับฮัฟสตีเวนโค้ชของทีมในยุคนั้น และฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยก็มองไม่เห็นแววใครเนี่ยจะเด่นไปกว่ายูเลียน เนเกลมันครับโค้ช U19 ของทีม พวกเขาจึงตัดสินใจมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งให้กับกุนซือวัยกระเตาะเพียง 28 ปีได้ลองทดสอบฝีมือบนลีกสูงสุดอาชีพครั้งแรกแม้ในครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยเนเกลมันจะพาทีมชนะ 19 นัดเสมอ 2 และแพ้ไป 8 แต่ฮอฟเฟนไฮม์ก็จบได้เพียงอันดับ 15 ของลีกครับเกือบที่จะหล่นลงไปเล่นในลีกา 2 เยอรมันแต่ผลงานในปีถัดมานั้นสุดยอดมากกว่าเดิมครับและคงหาอะไรมาเทียบได้ยากพอสมควรเพราะคงไม่มีใครเชื่อครับว่ากุนซือที่มีประสบการณ์บนลีกอาชีพสูงสุดเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลจะพาทีมบินสูงได้ถึงขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าเพียงฤดูกาลที่ 2 ในการเข้าคุมทีมชุดใหญ่ของเนเกลมันเขาคุมทีมทั้งสิ้น 34 แมตช์ชนะ 16 เสมอ 14 และแพ้ไปเพียง 4 นัด ยิงได้ 71 เสียเพียง 39 ประตู จบเข้าป้ายถึงอันดับที่ 4 ของตาราง ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันที แม้ว่าในฤดูกาลถัดมาเนี่ยเขาจะพาทีมไปไม่ถึงฝั่งฝันในทั่วยุโรปครับ โดยไปแพ้ให้กับปรมาจารย์รุ่นพี่อย่างเยอร์เกนคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลในศึก UCL ที่แพ้ไปกับสกอร์รวม 2 นัด แพ้ไป 6-3 แต่นั่นก็ไม่อาจหยุดความร้อนแรงของเนเกอร์มันแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ครับ โดยในปีนั้นเนี่ยพวกเขาจบถึงอันดับที่ 3 ของตาราง สูงกว่าเดิมถึง 1 อันดับ เข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบอัตโนมัติ แต่นั่นก็เป็นปีสุดท้ายของเนเกอร์มันกับฮอฟเฟนไฮม์โดย 2 ฤดูกาลกับทีมครับเขามีเปอร์เซ็นต์การคุมทีมชนะถึง 40.44% เลยทีเดียว ในปีต่อมาครับอาร์เบไลป์ซิกทีมฟอร์มแรงแห่งบุนเดสลีกาจัดการดึงตัวยูเลียนเข้าไปกุมบังเหียนทันที หลังฟอร์มการคุมทีม 2 ปีล่าสุดกับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ธรรมดาครับกับอายุเพียงเท่านี้แล้วก็ทำได้ขนาดนี้โดยในฤดูกาลนี้ครับเนเกลมันคุมไลป์ซิกในทุกรายการรวมแล้ว 47 แมตช์เอาชนะได้ถึง 26 เกม เสมอ 14 และแพ้ไป 7 เกมเท่านั้น ยิงทะลุ 107 ประตู และเสียไปทั้งสิ้น 55 ลูกด้วยกัน จบในอันดับที่ 3 ของตาราง เข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ เส้นทางความยอดเยี่ยมของเนเกลมันเนี่ยยังคงไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอนครับคอยดูต่อไปว่าความสำเร็จต่อไปของโค้ชหนุ่มรายนี้ จะมีอะไรให้พวกเรามาว้าวกันได้อีก ต้องรอติดตามกันได้เลยครับ และเช่นเดิมครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สกู๊ปแบบนี้เนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์รวมถึง Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Goalgle ด้วยนะครับ Goalgle Football Search Engine ที่รวบรวมทุกเรื่องราวในวงการฟุตบอลมาไว้ที่หน้าจอคุณ